สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับก็อยู่กับผม T.Monster Tvคุงนะครับวันนี้จะมาสอนทำ อ่านี้นะครับเรียกว่าเป็นของทำ ดี โอ Decade นะครับก็จะเป็น ดี โอ Memory Film นะครับอันนี้ก็จะมาสอนหาด้วยนะครับแล้วก็จะมาสอนหาอันนี้ของอีเวนต์นะก็จะเป็น Wall Skull อันนี้นะครับนะก็ตอนนี้มันมี drop อยู่นะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถหาได้นะตอนนี้นะคืออันนี้สองอย่างนี้สามารถหาได้จากโหมด พี วี พี นะแต่ว่า ดี โอ Decade นี้ออกยากหน่อยนะครับตอนนี้คือ rate drop คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนตอนก่อนหน้านี้โอกาสมันคือเออแป๊บโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้โดนปรับเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะใครจะหาก็หาช่วงนี้แล้วก็ได้อันนี้ด้วยนะ Wall Skull ไปทำของอีเวนต์ด้วยนะครับก็หาได้นะก็เงื่อนไขคือเราต้องใช้เอ่อ Decade นะในการ ลงนะครับ อ่านี่ครับใช้ Decade นะแต่ว่าเราต้องเก็บเกรด Decade Violence นะถึงจะ อ่าแล้วก็เอา Decade Violence นะฮะมาตีเพื่อนเราก็จะได้มีโอกาสได้นะไม่ใช่ว่าได้นะมีโอกาสได้นะครับก็จะได้อันนี้มานะ Neo Memory Film มานะก็จะมีโอกาสได้นะคือต้องใช้เอ่อ Decade Violence ตีเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใน Rider World ให้ดูนะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะให้เราเก็บเกรดเอ่อ Decade ให้ถึงร้อยก่อนนะครับผม เพื่อจะทำแปลงร่างเป็น Violence ได้นะ อ่าขอเก็บเกรดแป๊บหนึ่งนะครับ ไปดิผมใช้เป็นอะไรกันนะฮะอาวิจะได้เร็วหน่อยนะครับ มานาก็จะรีได้จากกล่องเนาะถ้าเกิดสมมติเราเข้ามาแล้วปุ๊บเราก็ตีให้หรือว่าจะตีจากข้างนอกมาก็ได้นะให้มันมีเกรดเต็มตรงนี้นะสีสีลุ้งตรงนี้นะ โอเคนะเมื่อเราเกรดเต็มแล้วนะและให้เราหาหาผู้เล่นคนหนึ่งหรือว่าเพื่อนเราก็ได้นะครับ เมื่อเราเกรดเต็มแล้วนะให้เราหาเพื่อนเรานะครับแล้วก็นะให้แปลงร่างเป็น Decade Violence ปุ๊บนะครับ แล้วก็จะให้จัดการเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ จะขอตีเพื่อนก่อนนะครับ มาครับ หาเพื่อนสักคนมาช่วยกระทำก็ได้นะเกิดใครที่ยังไม่มีนะ อ่ามันมาทำกับเพื่อนได้นะฮะอ่าแล้วก็ตีเก็บเกรดไป อ่าได้แล้วฮะอันนี้อันนี้ถ้าเกิดเราตีค่าเขาได้เออเพื่อนเราได้แล้วเราก็มีโอกาสออกนะแต่มันโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บให้ครบร้อยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราออกปุ๊บถ้าเราค่าช่วงนี้นะก็จะมีโอกาสได้อันนั้นด้วยเนาะที่ผมบอกนะครับก็จะเป็น กะโหลกกะโหลกเอาไว้ทำอันนี้ครับคริสต์มาสนะครับอันนี้นะครับฮะ โอ้ไม่ใช่คริสต์มาสดิฮาโลวีนใช่ฮะช่วงนี้ก็จะได้กะโหลกทำฮาโลวีนด้วยเกิดมีในช่วงนี้นะตอนนี้คือยังไม่อัปเดตนะครับที่ผมอัดนะครับแต่อัปเดตอาจจะหาง่ายกว่านี้นะสำหรับกะโหลกนี้นะ คือเราต้องเก็บเกรดให้ครบร้อยก็คืออ่าตีมอนเสร็จมันจะมีกล่อง drop ใช่ไหมแล้วก็เก็บเก็บกล่องนะ ก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะฮะเนี่ยมีกล่องละเห็นไหมเราก็เข้าไปเก็บอ่าก็จะได้แต้มมาให้ครบร้อยนะก็คือเราต้องมีถ้าเกิดจะให้ง่ายก็คือมีเพื่อนนะครับไม่ก็อีกวิธีก็ ไอ ดี ลองถ้าเกิดมี ไอ ดี ลองเล่นเข้าเล่นได้ก็อาจจะต้องลอง ไอ ดี ลองเนาะ อ่าใกล้ครบร้อยนะให้ถ้าเกิดสมมุติใครมาตีอ่ะอย่าตีครบร้อยนะถ้าเกิดเราตีครบร้อยเราเราจะเอ่อตีเพื่อนไม่เข้านะครับแล้วก็จะเด้งออกเลยไม่ได้ของนะเราจะต้องตีเพื่อนให้ตายก่อนแล้วค่อยอ่าตีครบร้อยนะ ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งตัวนะครับอ่าอันนี้ครบหนึ่งร้อยแล้วนะให้อีกทีหนึ่งคือเราออกแล้วได้ของเลยนะครับ อ่าออกแล้วนะครับนี่เห็นไหมผมได้อันหนึ่งแล้วนะครับสำหรับกระโหลกเนาะก็ได้กล่องอันนี้ด้วยอ่าอันนี้นะครับกล่องก็จะเป็น wall box อันนี้ก็เอาไว้เปิดหาผ้าคลุมเอเทนอนได้นะครับเป็นผ้าคลุมอันนี้นะครับ อ่านี่นะเอามาเปิดหาได้นะครับน้องเขาออกเซิร์ฟไปยังเอายังอยู่นะก็สามารถหาผ้าคลุมเอเทนอนได้จาก wall box นะครับอันนี้นะก็จะประมาณนี้ครับถ้าเกิดจะหาก็ต้องใช้ดีเคตีเพื่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เป็น อันนี้เราก็จะได้เป็นอันนี้มานะเกิดโอกาส drop ตอนนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้เป็น ดี โอ Memory Film นะครับอันนี้นะก็หายากนิดนึงนะสำหรับตอนนี้นะครับนะถ้าเกิดเราตีช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้อันนี้ด้วยนะครับอ่าเป็น War Skull นะครับก็จะเป็นอ่าของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับนะก็มาหาล่วงหน้าได้นะถ้าเกิดมา อีเวนต์มาปุ๊บก็อาจจะได้เอาไปแลกเลยนะครับนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับใครมีอะไรสงสัยก็ ลองคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you บายจ้าเจอกันครับผม